สมุดเล่มเก่า บอกเล่าความในใจ เวลาผ่านไป นานแค่ไหนยังจำ ลายมือเลือนลาง ในสมุดปกดำ ความทรงจำ เหมือนผ่านไปไม่นาน เรื่องราวบอกเล่าถึงเขาคนหนึ่ง ที่คิดถึง แต่เป็นเพียงวันวาน เป็นอดีต จนกลายเป็นตำนาน แต่ฉันนั้นไม่เคยลืมเธอ เปิดผนึก จารึกด้วยหมึกสีดำ เตือนความทรงจำ คำว่าฉันรักเธอ ร้องไห้ทุกครั้ง ยามเมื่อเปิดมาเจอ ไม่เคยลืมเธอ แม้จากไปชั่วกาล ขอรักเธออย่างนี้เรื่อยไป ทุกลมหายใจ จนตราบชั่วนิรันดร์ ชาติหน้ามีจริง เราคงได้รักกัน ขอทุกวัน พบกันในฝันก็พอ